สบายดีพี่น้องพบพ้อกับช่องบ่าวดาวบ้านนาพี่น้องตอนเช้าๆเนาะจ้างัวกำลังกินหญ้า ฝนหากะหยุดตกไปแต่ก็ยังตกดินอยู่แต่ว่าบ่แห้งเนาะ งัวก็เล็มหญ้าแถวเถียงนั่นแหละผู้ตัวหนึ่งก็อยู่พี่ กำลังเงินกินหญ้า เขาหน้าน้องแม่มนะเป็นดำแล้วพอดีฝนตกมาใส่ซ้ำสิงามเนาะ ให้มันเลาะกินเท่าเดินนี่แหละงัวก็บ่ได้เอาไปไกลหรอกพี่น้อง นางเอกของเฮาไปใส่เนาะ เสียงแจ๋วแจ๋วอยู่เฮ็ดซอยแม่แต่เช้าๆพี่น้องเอ้ย น้ำนองเฮาก็จนเต็มนองบานพังเลยพี่น้องพูด ขึ้นมาบักหลายเลย ระวังตกน้ำนองเด้อเนย มื้อนี้สิมีเมนูหยังตอนเช้าพี่น้องมาเบิ่งนำกัน เปิดหม้อมากะ สิมาอุหน่อไม้กินพี่น้อง ซอยน้องเนยก็ซอย ซอยหน่อไม้เฮาเผาไว้หลายมื้อเลยเด้มื้อนะเฮาเผาไว้ แต่วันนี้สิมาอุกิน มันเป็นนางเขียวๆเลยพี่น้อง ต้มไว้ ต้มน้ำมันถิ่มน้ำนึงแล้วก็มาต้มใส่น้ำยานาง เป็นน้ำที่สองเนาะจ้ะ เหียนน้อย กินนมไปมื้อเช้านี่พี่น้องสิกินโอวัลตินอีก <coughs> น้องเนยคนสวย
เขียว เขียวมาก
เมื่อเปลี่ยนเสื้อมัดใช้มัดผมเองไหนเราเห็นอะไรใส่เบิ่งดูหันหลังมา โอ้ยมัดผมเอาเองพี่น้องเอ้ย ฮะ มันหยุ่งคือเก่า สายสักแบตเขาพี่น้อง น้องเนยล้างหน้าแล้วแต่เช้ามานี่ ยังอยู่ไปละแม่ แล้วมีหน้าที่ยังมื้อนี้ตอนเช้านี่ บ่ฮู้ว่าซั่น แม่เฒ่ากับพันได้ออกมาดอกพี่น้องแม่ยายยังบ่ทันได้ออกมา พเรากำลังเข่าเมื่อเอา สิมาปรุงอะพี่น้องใส่น้ำปลาลงไป ก็มี
เมนู
เมนูอิหยังน้องเนย
ผักหอม
อักน้ำมึงแต้มมึงดูหน่อยพี่น้องแต้มดูแต้มแต้มนี่
ข้าวคั่วนี่
ใส่ข้าวคั่วลงไป มาเลย ฝนก็ยังตกประยุทธ์เด้อพี่น้อง
เนี่ย
ใส่อีกข้าวคั่วนะ
อยากกันเลย
จักหน่อย ขลุ่นน้องเนยขลุ่น คลุกเคล้าให้เขาเข้ากัน
มาก่อน
เนยปะปะ ใส่พริกลง ใส่พริกลงพี่น้อง
ถ้าสิเผ็ดแท้โอเคโอเค
ไม่รู้เผ็ดหรือไม่เผ็ดไม่รู้ครับ ปลาไว้ลุยหนาเนี่ยพอแล้วพอก่อน ใส่อันนั้นเบิดแล้วบ่ แป้งนัวใส่แล้ว
นัวก็จะใส่ไปเลยมันนัวบ่แฮง
นัวแล้ว
ไม่ป่วยไม่เดียกชนหากิน
เรียบร้อยพี่น้องซุปหน่อไม้เฮา สีสันใส่ข้าวคั่วใส่พริกใส่หอมลงไปใส่น้ำปลาร้าลงไปแล้วก็ใส่ ผงชูรสน้ำปลาพี่น้องเรียบร้อยผักเขาก็สิมีผักบุ้งพื้นบ้านค่ะพี่น้อง ผักบุ้งพื้นบ้านแล้วก็ผักกระถิน แล้วก็ผักน้องเนยอ้าวว่าไปสุถีบเลยพี่น้องโอเคพี่น้องมาเด้อกินน้ำกันเด้อ
มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าว
ตาลูก
ใส่เสืออหลีได้นี่อหลีหายห้าวบ่ซะ
มาเด้อพี่น้องสบายดีพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้อง กินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวต้มข้าวกิน
เอาเพื่อนกับเจ้า
ข้าวเหนียวนี่นะพระเจ้า
ข้าวเหนียว น้องเนยมีเมนูหยังมื้อนี้
พี่น้องยังไง
ลูกน้อย
ซุปหน่อไม้
ข้าวแม่กินแล้ว
ต้มกบ กินมาแต่บ้าน ปิ้งมาแม่ แม่ปิ้งกบกิน กินยาไป
ไม่รอ
เห็นเขาตุกสะดุ้งหลายหลายเลย อันนั้นได้แม่ไพ่บอกแม่อัน
ควันกับเมีย
แม่ชูตันน่ะ เขาก็ไม่บอกแล้วหรอก
ควันกับเมียกันมา มา
ห้ามบ่มีสะดุ้งเนาะดาว
บ่มี แล้วแต่คอยอยู่บ่เห็นนี่แม่จะคืออีเถื่อนะ เขาแต่คอยใหญ่ จะได้ใหญ่มาก ให้พาแม่ว่าอะไรหนูแม่แบบมานอนนำ บนนี้จากพระเจ้าโอ้ยบนนี้อะไรรอเนี่ย ขี่ก็ตะปอดตะปอด
พอเราได้บักหุ่งมาซ้ำหน่วยแล้ว มาตามคือตอนเที่ยง
ใช่เหรอ
เอาเข้าพี่วะ
อืม
มาเด้อพี่น้องกินซุปหน่อไม้เด้อน้ำกัน
ของ่าย
เอาไปลุงมากินข้าวน้ำเลย
เอาลูกไปเขาฉันไปลูก อืม
เดี๋ยวไปตึกสะดุ้งเนี่ยเอาก่อน ปลุกมาหนึ่งสาวเมื่อเช้ามัน ฝนน่ะ แห้งเลย
ให้รักเขา เดี๋ยวมาทางใน
ไหน
มันพูดยังดอกตัวน่ะเนย
อาบน้ำมาเผื่อว่ารับก็จอดอยู่เนาะ
อืม
รับเลย เขาถ่ายเดี๋ยว ตักสีให้รับตักสี
บ่หายอะ
ไว้แล้วคนรู้จักความ
คันหายแย่มบ่ได้มานอนนำอีกเด้อ นางก็เลยบ่หาย นอนคดกระจอดอยู่กับแมวโอ้ย เลี้ยงง่ายแท้เด้ เป็นลูกเขาได้เนาะพี่น้อง เป็นลูกแม่น้ำใช่ไหมเอ้ย บ่ตอบจ้ะ เป็นบ่ลูกแม่น้ำ
เป็น
เป็นอะไรบ่
เราก็ใช้ทำ
กินแล้วลูก
เลย
อยู่เที่ยวเที่ยงแมวก็นอนก็มั่งวันนั้นเลย นอนเลยค่ะ
ไม่ใช่หรอกละ
นอนแท้เนาะ ไปขึ้นไปขึ้น ที่ก็กระจอดกระจอด อุ้มมาขึ้นไรหนูอยู่เทิงบ่หนูอยู่เทิงหนาว
เพิ่นบ่เห็นครบอะไร
หืม
มันบ่ออกมันขึ้น
มันจะออกอยู่มันจะออกบ่ได้
เอา
มันอย่างแมว
มันยาก มันยากแมว สั่งประชุมก็ได้หนูเด้อ
ย้ายที่ย้ายที่บ่
พอ ไว้ออกแล้ว แรง
ยังบอกแมวเขาก็
แม่ได้มือแรง
มันบ่จากเมื่อนะ
มันเคยอยู่ในเจ้า
แมวน่ะบ่อยากเมื่อ
มันเคยอยู่ในเจ้าเลย
แล่นกระเทียงยุบยิบ
มันเคยอยู่ในเจ้าเลย
ในอุ่มเมื่ออะไร เฮ้ยเอาเนี่ย อย่าไปนั่งถึงรัง
อืม
มันจะหัวเพชรเลยเนาะ ที่ช่วง
เฮ็ดไรก็ฮ้อนนะ
หาเพื่อ
บ่นแล้วคิดอยากกันเลย คิดในใจเลย
ขี่อยากไปหาเพื่อก่อน
ที่ยังมันออกไปเนี่ย มันเปื่อยไปเลยนั่นน่ะเราเห็น
หาเดี๋ยวไม่จ้ะ
มันกินอยู่ใหม่มันอุ่นจังไป
โอ้ยฝนตกเลยอ่ะ
น้ำหวยก็ได้เนาะ
กูจะไปเนาะ
ตกน้ำหวยสิหวยสิบ่พัดไปผูกแม่น้ำคลองผมวะ สิบ่ไปพูดอยู่แม่น้ำคลองบ่ฮะ แกงปลากระป๋องกันอย่างนั้น
อุ่นอยู่
แต่บ่ขึ้นเนี่ย
ไปถ่ายคลิปกับโอ้ตัวเองบ่ไหวฮะ
เวลาคือบ่น้องเอ้ยบ่เหม่อ ยังเป็นหวัดเป็นไอกันอยู่
บ่สบายเนาะ
ให้มีแต่แบะมือ
ไม่แฉมันลูก
ไปหาหมู่ก็บ่กล้าไปดอกยังเป็นหวัด
อยากไปทางไหนก็ไปเนาะ
ไปก็อยู่ใกล้ๆหมู่ บ่กล้าเข้า
ได้อยู่เนาะ เล่นทางนี้มันก็อิ่มนะ
มึงเลย
ทำให้ตีมุม
ลืมกินหมักขิง
เป็นแพงงุ้มเบิด ว่าหนังงัวเขาช่อยบอกเมื่อวานงัวเขาคอกช่อยพอบ่
เห็นแล้วของท้องโต
แล้วเอาเขาจะตู้ เออเออ
อะไร
นี่ค่ะบอกเออเที่ยวก็จะได้
รสชาติให้กับกลับมาพี่น้อง
ถ้ากระหัวมันแสบบ่ จนจอยจนพร้อมเว้ย จากที่ 65บ่
พร้อมบ่
หรือ61บ่
ป้าผมมาไงฮะ
พอเหลือ42อ่ะ
คือว่าจะเป็น
50คันเหลือ58ถือว่าจอยชุดแล้ว ถอยได้
แล้วมือหนึ่งชุบน้ำใหม่มันแซ่บพี่น้อง จนหมดด้วย
ตามมาแล้ว
ต้มใส่น้ำยานางเขียวๆนี่อยากกินกับน้ำตาลนี่ป่ะ
ตอนบนล่ะ
เออน้ำตาล
สบายดีพี่น้อง
ยืมมะขามไหม